ไม่เคยมาบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง สวยงามคัก เหมาะกับการมาพักผ่อนอีหลีพี่น้องเนาะ เพิ่นมีนกพร้อมพี่น้องเปิดเด้ สวยงามอีหลีพี่น้อง นี่คือบรรยากาศในห้างเดอะมอลล์เนาะ บางแค ทักทายสวัสดีสบายดี คน มาย่างเดอะมอลล์บางแคพี่น้อง มาคนเดียว มาเบิ่งบรรยากาศ โอ้ย บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศ รถติดคักพี่น้อง เดอะมอลล์บางแค เพิ่งเคยมาครั้งแรกพี่น้อง ทายสบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาไกลพี่น้องมา เอ้ย รถติดบรรยากาศรถติด เดอะมอลล์บางแค นะ มองนั้นก็จะเป็น อันรถไฟฟ้า นะ รถติดแฮง ดอกไม้ก็มีแต่งามๆ นะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปอัน ว้าว โอ้สวยงามค่ะพี่น้องบ่เคยมา เดอะมอลล์บางแค บ่ได้ย่างเข้าไปในห้าง สิย่างตรงสะพานตรงขัวนี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิข้ามไปตลาด งามแฮง พู้นน่ะ เราสิย่างไปตลาดไปเบิ่งอัน ว่าเขาขายอันไส้กรอกอีสานเนาะพี่น้อง ไส้กรอกอีสาน ครั้งแรก เอาพี่น้องสิพาไปชมบรรยากาศภายใน เดอะมอลล์บางแคพี่น้องครั้งแรกที่ได้มาเห็น จ้ะ งามมาก โคมไฟทางเขาพี่น้อง ป๊าด สวยงามอีหลีพี่น้อง ป๊าด นี่คือบรรยากาศในห้างเดอะมอลล์เนาะ บางแค มาย่างเล่น ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง สวยงามอีหลีพี่น้อง คนก็หลายหลายนะ เขาเฮ็ด สวยงาม
นะคะ กลิ่นหอมติดนานเป็นสีชาออยค่ะ ลองกลิ่น test กลิ่นก่อนได้ค่ะ
น้ำหอม ห้างแรกงามอีหลี นี่พี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าจัดหม้องให้คนพักผ่อนพี่น้องในห้าง ป๊าด บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เขาเฮ็ดอย่างงามเลย โอ้ มีปลาพร้อม มีนก เดี๋ยวสิลงไปถ่ายให้เบิ่ง ป๊าด สุดยอด กลางห้าง ก็ต้องหาทางลงไปก่อนพี่น้อง เฮ็ดอย่างงาม บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง ไม่เคยมา บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ป๊าด สวยงามคัก เหมาะกับการมาพักผ่อนอีหลีพี่น้องเนาะ เพิ่นมีนกพร้อมพี่น้อง ป๊าดเด้ เพิ่นเฮ็ดให้คนมาผ่อนคลายพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวหาทางลงพี่น้อง เฮ็ดลวดลายงามงามพี่น้อง ป๊าด บ่เคยมาจักเทื่อเด้นี่ ครั้งแรก ครั้งแรกที่ได้มา ไปถ่ายคาเฟ่ให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายอัน โอ้ย ธรรมชาติ เพิ่นเฮ็ดเป็นซุ้มเป็นซุ้มเนาะ เฮ็ดให้คนผ่อนคลายพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งปลา <laughs> เดี๋ยวสิไปถ่ายปลาให้พี่น้องเบิ่ง มาย่างคนเดียวเลยนี่ ย่างคนเดียวพี่น้อง ไป ในทางลง บ่เคยมาจักเทื่อ ครั้งแรก ครั้งแรก เดี๋ยวพาไปชม ไปชมปลากลางห้าง กลางห้างเดอะมอลล์บางแค เฮ็ดงามอีหลีพี่น้อง เพิ่นตกแต่ง ป๊าด บ่เคยมาจักเทื่อ จะพาพี่น้องเบิ่งปลา ผ่อนคลายวันหยุด เขาเฮ็ดอย่างดีเลย ถ่ายมาจากข้างบน เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มาย่างว่าสิไปตลาดบางแคก็เลยแวะมาเดอะมอลล์ก่อน มาถ่ายปลา เห็นแต่เขาว่าเดอะมอลล์บางแคน่าย่างนะก็เลยไม่อยากมา มีนกพร้อม เขาจัดแบบเป็น สวนสัตว์เลย อยู่ในห้าง สวยงาม จัดเป็นซุ้มเป็นซุ้ม นะ อื้อหือ อ๋อ มันก็จะเป็นนก บรรยากาศ เบิ่งแล้วก็เพลินๆพี่น้อง สวยงามสวยงาม ถ้ามีอาหารให้เนาะพี่น้อง <laughs> มีอาหารให้เขาน่าจะแบบ ป๊าดงามคัก งามอีหลีอะ ชมเพลินๆพี่น้อง อื้อหือ ปลาเขาเลี้ยงไว้ให้คนมา ผ่อนคลาย อื้อหือ ป๊าด สวยงาม เบิ่งเพลินๆดีพี่น้องเพิ่นป๊าดเนาะ โอ้โฮ <laughs> นั่นก็จะเป็นนกพี่น้อง นก สุดยอดบรรยากาศ เดี๋ยวไปถ่ายมุม จะเป็นซุ้ม อุ้ย เป็นซุ้ม เป็นซุ้ม มาเบิ่งนกพี่น้อง เบิ่งนก เพลินๆพี่น้อง สุดยอด เป็นปลาคาร์ฟนะพี่น้อง น่าจะเป็นปลาคาร์ฟ โอ้ย งามเลย จอด อันนั้นเป็นนก เดี๋ยว นกแก้ว หม่องนั้นแฮ่งหลาย <laughs> บรรยากาศคนมานั่งพักผ่อนเนาะพี่น้อง เทื่อแรก ครั้งแรก นกแก้ว แก้ว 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 <laughs> สีขาว สัตว์ กรุณาอย่าจับ ถือเข้าไปเล่นกับนก เพิ่นบ่ให้เข้าไปเล่นนะคะ น่า นกแก้วสีขาว มันสีแดง สวยงามค่ะอีหลี งามงามพี่น้องงาม ไอเดียเขาดีนะ มาผ่อนคลาย